วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเรื่อง ราชประชาสมาสัยเพื่อให้ได้วุฒิสภา ระบุว่าประชาชนไทยทุกท่านคงได้รับทราบที่กกต.ให้การรับรองสวสองร้อยคน ท่ามกลางข้อครหาว่าเป็นสภาหัวอยู่ภายใต้สังกัดสีค่ายของพรรคการเมืองด้วยหลักการของสวต้องเป็นกลางทางการเมือง ไม่อยู่ภายใต้อาณัติพรรคการเมือง ต้องมีประสบการณ์มีวุฒิภาวะเหนือกว่า ส เนื่องจากวุฒิสภาต้องทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายตรวจสอบและถ่วงดุลให้กำเนิดองค์กรอิสระ เช่น กกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ การที่สวสังกัดค่ายสีต่างๆยอมมีโอกาสได้องค์อิสระสังกัดค่ายสีของพรรคการเมืองด้วย ขณะที่ผ่านมาก็ยังได้ข่าวปปช.วิ่งได้ กกต.รับเงินศาลรัฐธรรมนูญมีการวิ่งเต้น การที่พรรคการเมืองเข้ามาครอบงำสวและองค์กรอิสระจึงไม่แปลกที่จะได้เห็นองค์กรกกตปปช.ศาลรัฐธรรมนูญรับคำสั่งจากพรรคการเมืองนี่จึงเป็นปัญหาประชาธิปไตยของประเทศไทย ตามที่กล่าวมาเราจึงได้เห็นพรรคการเมืองพยายามควบคุมสวให้ได้ ซึ่งไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ต้องการให้สวเป็นกลางมีประสบการณ์และมีวุฒิภาวะ ก่อนหน้านี้สวมีการเลือกตั้งตามจังหวัดต่างๆก็เกิดสภาผัวเมียเพราะใช้ฐานเสียงเดียวกันกับสสส่วนสวแต่งตั้งก็ไม่เป็นประชาธิปไตยสวกลุ่มอาชีพเลือกไขว้ก็เกิดสภาหัวสังกัดสีการเมืองต้องขอย้ำว่า ตราบใดที่ปล่อยให้สวถูกแทรกแซงจากพรรคการเมืองเท่ากับว่ากระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลถูกทำลายจะทำให้ประชาธิปไตยถึงทางตันในที่สุดทำอย่างไรจึงจะได้สวที่เป็นกลาง ไม่อยู่ภายใต้พรรคการเมืองที่สำคัญต้องมีประสบการณ์มีวุฒิภาวะเหนือสการที่จะยกภารกิจให้กกต.คัดกรองคุณสมบัติและให้ประชาชนตัดสินใจได้รับการพิสูจน์หลายครั้งว่าทำไม่ได้ ในประเทศไทยมีองค์กรที่เป็นกลางทางการเมืองมีประสบการณ์มีวุฒิภาวะการวิ่งเต้นยากมากเพียงองค์กรเดียวที่ประชาชนเชื่อถือนั่นคือองคมนตรีเพื่อให้ประชาธิปไตยไทยสมบูรณ์ทั้งหลักสิทธิเสรีภาพ การเลือกตั้งระบบตรวจสอบถ่วงดุลเป็นไปตามหลักการของประเทศประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขถึงเวลาแล้วที่ต้องให้องคมนตรีคัดกรองคุณสมบัติบุคคลจากกลุ่มอาชีพต่างๆ สองเท่าของแต่ละกลุ่มอาชีพและมอบให้กกต.ไปจัดเลือกตั้งจบด้วยการตัดสินใจของประชาชน โดยใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเพื่อให้ได้สวสมเจตนารมณ์และปิดกั้นการแทรกแซงจากพรรคการเมืองได้องค์กรอิสระที่เป็นที่พึ่งของประชาชนไม่ใช่เป็นที่พึ่งของพรรคการเมือง กระบวนการให้ได้มาซึ่งสวแบบนี้ไม่ใช่การถวายคืนพระราชอำนาจแต่นี่คือราชประชาสมาสัย ตามรัฐธรรมนูญเพราะจะต้องเสนอแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ให้เป็นไปตามหลักการแก้รัฐธรรมนูญพวกเราจะรวบรวมรายชื่อประชาชน ห้าหมื่น รายชื่อเสนอแก้รัฐธรรมนูญวิธีการให้ได้มาซึ่งสวที่เป็นกลางทางการเมือง ไม่อยู่ภายใต้พรรคการเมืองมีประสบการณ์และมีวุฒิภาวะด้วยแนวทางราชประชาสมาสัย ให้ประชาธิปไตยของชาติมีความยั่งยืนติดตามเร็วๆนี้